Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนนะพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมัคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์กับยีน Breyton Sure คนเดิมค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถเข้าใหม่กันค่ะ เป็น BMW X1 xDrive 20i M Sport U11 นะคะ เป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันโฉมล่าสุดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยมากๆนะคะ ทันสมัยแล้วก็ภายในเนี่ยหรูหรามากๆ ปรับเปลี่ยนใหม่มาเยอะมากๆค่ะสำหรับโฉมนี้นะคะ คันนี้เป็นปี 2023.24 นะคะ เลขไมล์ก็ใช้งานมาน้อยค่ะ เพียงแค่ 53,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ จากราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ 2,619,000 บาทนะคะ วันนี้เราเสนอขายราคาประหยัดไปกว่า 1 ล้านบาท เหลือเพียง 1,679,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูกันค่ะว่า X1 โฉมใหม่นะคะ เขาเปลี่ยนอะไรกันมาบ้างค่ะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ นี่ทำมาใหญ่มากๆค่ะ เป็นกระจังหน้าไตคู่มาแล้วนะคะ เป็นดำสลับ metallic นะคะ แล้วก็ได้กล้อง 360 องศามาด้วยค่ะ เป็นชุดแต่ง M Sport ทั้งคันเลยค่ะ ไฟหน้าแบบใหม่นะคะ BMW LED นั่นเองนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยค่ะสำหรับไฟหน้า ในส่วนของล้อแม็กนะคะ อันนี้ก็ดีไซน์มาใหม่นะคะ เป็นลาย double spoke แล้วก็เป็นสี two-tone นะคะ ขนาด 19 นิ้วนั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะเขาเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกันค่ะ ก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้ แล้วก็มีกล้องด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ที่กระจกมองข้างแล้วก็มีระบบ blind spot มาให้อีกด้วยค่ะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ มีระบบกุญแจ Comfort Access ตรงนี้นะคะ เพียงแค่แตะมือเนี่ยก็ปลดล็อกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารค่ะ คันนี้นะคะ ภายในสีน้ำตาลมอคค่าค่ะ เบาะเนี่ยเขาดีไซน์มาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ จะแตกต่างกับตัว X1 รุ่นเก่าๆไปนะคะ นี่สวยมากๆ ดีไซน์คิดค้นมาอย่างดีนะคะ มีรูระบายอากาศด้วยนะคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับคันนี้เบาะไฟฟ้าด้วย Memory Seat มาให้แบบครบเลยค่ะ พวงมาลัย M Sport ค่ะ ดีไซน์ใหม่แล้วด้วยนะคะ สวยงามค่ะ ปั๊มโลโก้ M พร้อมกับ Multi Function Cruise Control แล้วก็ควบคุม Entertainment ต่างๆนะคะ Paddle Shift ทำใหม่เหมือนกันค่ะ ดีไซน์มาค่อนข้างแบบสปอร์ตเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอตัวใหม่นะคะ นี่เลยเป็นจอ wide screen ให้เห็นแล้วค่ะสำหรับ BMW นะคะทำออกมาแล้วค่ะสำหรับรุ่น X1 ค่ะ จอกลางก็สามารถ touch screen ได้ด้วยรองรับได้ครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ระบบ Head Up Display คันนี้ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ดูการขับขี่ได้จากหน้ากระจกรถได้เลยนะคะ และคันนี้ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเปลี่ยนแปลงแทบทุกจุดเลยนะคะ เรียกว่าดีไซน์มาสวยจริงไม่ว่าจะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ หรือว่า wireless charge ตรงนี้นะคะ ดีไซน์มาสวยมากๆเหมือนตัวไฮบริดเลยกุญแจดีไซน์ใหม่สวยมากเลยค่ะ สวยทุกอย่างจริง แล้วพี่ดูคอนโซลกลางนะคะเขาก็จะมีช่องเก็บของด้านล่างตรงนี้นะคะ ปุ่ม push start ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เกียร์เขาจะเป็นเกียร์แบบใหม่แล้วจะไม่ใช่เกียร์ตั้งขึ้นมานะคะอันนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบดีไซน์ใหม่ค่ะ เล็กๆนะคะ เก๋ไก๋มากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของโหมดการขับขี่กันบ้างนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมกับหลายโหมดหลายฟังก์ชันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ รู้สึกเหมือนว่าทำมันกว้างขึ้นนะคะ ด้วยความที่ดีไซน์ตัวเบาะมันใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ แอร์ด้านหลังมีมาให้ค่ะ ช่องระบายอากาศเนี่ยดีไซน์มาเป็นตัวใหม่แล้วด้วยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ใครอยากได้ BMW ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ วันนี้ประหยัดไปกว่า 1 ล้านบาทเลยค่ะ เสนอขายเพียง 1,679,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ คันนี้ไฟท้าย LED ค่ะ ตัวดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกนะคะ กล้องหลังมีมาให้ค่ะ เรียกได้ว่ากล้องเนี่ยมีมาให้ 360 องศาเลย แม้กระทั่งในตัวรถยังมีเลยค่ะ ชุดแต่งด้านล่างเป็นตัว M Sport นะคะ ตัวนี้ชุดแต่งสวยมากๆเลย ตกแต่งมาเป็นแบบ piano black นะคะ สีดำเงาค่ะ ดูสปอร์ตขึ้นมาทันทีเลย ถึงตัวรถจะเป็นสีขาวก็ตามนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว้างเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นรถแบบ SUV นะคะ ลูกค้าที่เก็บสัมภาระก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะคะ คันนี้รถสวยมากๆค่ะ รถไม่มีฉนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้นะคะ รับประกันเลยค่ะ แล้วที่สำคัญคันนี้ก็ยังผ่านการตรวจสอบคุณภาพรถนะคะ จาก Inspection by One Two Car ค่ะ เป็นรถคุณภาพเกรด 5 ดาวเลยค่ะสำหรับ X1 คันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินล้วนค่ะ 4 สูบนะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า 300 นิวตันเมตรเลยนะคะ top speed สูงสุดเนี่ยยังทำได้ถึง 236 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราเร่ง0ถึง100 เนี่ยก็ทำได้ดีเลยค่ะ เพียงแค่ 7.6 วินาทีเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่สนใจ BMW X1 คันนี้นะคะ ราคาพิเศษวันนี้ 1,679,000 บาทค่ะ ยังมาพร้อมกับตัวแพ็กเกจ warranty และ BSI 0 นะคะ สิ้นสุดวันที่ 30 เดือน 10 ปี 2028 นะคะ ท่านใดสนใจเนี่ยรีบโทรติดต่อเข้ามาเลยค่ะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ นำหน้านะคะ ADD 999 ได้เลยค่ะ หรือว่าดูตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
มากมายให้เลือกสมใจ BREYTON SURE รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย BREYTON SURE รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ BREYTON SURE รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม อืมอืมอืม อืม BREYTON SURE ไม่ว่า